สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่องเด็กป๋ายดอยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการที่พาภรรยาไปคลอดลูกคนที่2นะครับในสหรัฐอเมริกานะครับ due date ของลูกคนที่2เนี่ยจะเป็นวันที่ 2 เดือนมกราคม 2024 นะครับ แต่ว่าก็ออกมาตอน 38 week เด็กมันก็สมบูรณ์ตั้งแต่ 37 นะ แต่ว่าหมอเขาตีไว้ประมาณ 40 week ใช่ไหมครับ ก็ออกมาตอน 38 week วันที่ 19 เดือนธันวา วันอังคาร 2023 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะเหมือนเอมเมดเลยเอมเมดก็ออกมาประมาณ 24 เดือนธันวา 2021นะก็ห่างกันประมาณเกือบๆ2 ปี วันนั้นผมก็ตื่นเช้ามาไปวิ่งฟิตเนสไปออกกำลังกายวิ่งฟิตเนสแล้วทีนี้ก็วิ่งอยู่เมียก็ส่งข้อความใน Messenger แต่ผมก็ยังไม่อ่านเพราะผมก็ยังวิ่ง เสร็จปุ๊บแกก็ส่งมาเรื่อยๆขึ้นอ้าวทีนี้มันไม่ปกติแล้ว ก็คิดว่าเออน่าจะเจ็บท้องหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยเราก็เปิดอ่าน เปิดอ่านเสร็จทีนี้ก็ภรรยาก็เจ็บท้อง แกก็บอกว่าเริ่มเจ็บท้องแล้ว เริ่มมีเลือดออกมานิดๆนะเอาแล้วทีนี้งานเข้าเลย ผมก็ยังไม่ได้ลางาน แต่ว่าก็บอกยายเกริ่นๆไว้แล้วว่าเออผมอาจจะหยุดประมาณอาทิตย์สุดท้ายของปีนะ ผมจะหยุดแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็จะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะแบบอยู่ดูแลภรรยากับลูกเอมเมดคนแรกนะ จะขอหยุด แต่ก็เจ็บท้องก่อนก็เลยต้องรีบโทรไปบอกตอนเช้าเลยประมาณ9โมงเช้าบอกว่าผมอาจจะไม่ได้มาละผมอาจจะหยุดยาวแล้วเพราะว่าเมียเริ่มเจ็บท้องแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มรีบเคลียร์ของซักพงซักผ้า <laughs> ยังไม่ได้ซักผ้า รีบซักผ้า แล้วก็ไปซื้อของซื้อพวกอาหารแบบที่จะเพราะเราจะต้องซื้ออาหารขนมอะไรเงี้ยเตรียมเข้าไปที่โรงพยาบาลเพราะเราต้องไปนอนโรงพยาบาล แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะต้องนอนกี่วัน เหมือนลูกชายคนแรกก็นอนไปหลายวัน แต่ว่าคนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้นอนกี่วันก็เลยต้องซื้อกับข้าวรีบรีบซื้อรีบเตรียมตัว ก็ประมาณบ่ายโมงภรรยาบอกว่าเออตอนนี้เริ่มเจ็บแบบทุกๆ 4 นาที ทุกๆ 5 นาทีละ4นาทีละเราไปเลยนะ เราไปรอเลยดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็ไป วันอังคารประมาณบ่ายบ่ายบ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสองนะผมก็ไปถึงโรงพยาบาลแล้วหลังจากนั้นพยาบาลนู้นก็นี้มาเช็คแบบช่องคลอดเปิดเท่าไหร่นู่นนี่นั่นก็เขาบอกว่าเออวันนี้น่าจะคลอดแล้วแหละพอรอไปจนถึง6โมงครึ่งลูกก็คลอดออกมา ก็เช็คแม่เช็คนู่นเช็คนี่ทุกคนก็โอเค แต่ว่าครั้งนี้มีประสบการณ์จากครั้งที่แล้วก็คือเราไปถึงปุ๊บเขา offer ให้เราฉีดบล็อกหลังใช่ไหมแล้วก็จัดไป หลังจากนั้นพยาบาลเขาก็บอกว่าเออพรุ่งนี้ก็กลับได้แล้วพ่อแข็งแรงอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็แข็งแรงลูกก็แข็งแรงโอ้เรา ใจชื้นเลยจะได้กลับแล้วไม่อยากอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลนานก็มันไม่ใช่บ้านเรานะมันก็ไม่ค่อยชินอะไรเงี้ยเดี๋ยวพยาบาลก็มาเดี๋ยวอะไรมาพักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อนเสร็จทีนี้รอทำเอกสารนู่นนี่นั่นนั่นไปเขาบอกว่าต้องเช็ค24ชั่วโมงสำหรับเด็กเนี่ยต้องเช็คว่าแกสมบูรณ์ไหมแกโอเคไหมเช็คเลือดเช็คตรวจนู่นตรวจนี่อะไรเงี้ยแล้วก็รอทุกอย่างก็ดูโอเคเสร็จปุ๊บเขาก็ปล่อยให้เรากลับบ้านทำเอกสารทุกอย่างนู่นน่ะ4 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มก็กลับบ้านหลังจากนั้นประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์เขาก็ส่งบิลค่าพยาบาลมาทั้งหมดเลย ก่อนหน้านั้นที่เราไป ฝากครรภ์บิลทั้งหมดที่เรารวบรวมมาได้ก็คือ 32,903 ดอลลาร์นะครับก็ถ้าตีเป็นเงินไทยเอา35คูณเข้าไปตอนนี้ก็จะตกอยู่ที่ 1,151,700 กว่าก็เกือบเกือบ800นะครับอันนี้คือค่าใช้จ่ายที่รัฐที่ผมอยู่คือรัฐมินนิโซตานะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า รัฐอื่นหรือ city อื่น state อื่นเนี่ยอาจจะมีค่าครองชีพที่ต่างกันค่าพยาบาลก็อาจจะมีการแบบขึ้นขึ้นลงลงต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะมีที่อื่นที่แพงกว่าที่อื่นที่ถูกกว่า นะผมก็ไม่ได้แน่ใจแต่อันนี้คือค่าพยาบาลที่รัฐที่ผมอยู่นะครับตั้งใจว่าจะมีลูกที่ในอเมริกาก็จะต้องวางแผนเก็บเงินถ้าสำหรับคนที่แบบเป็นคนผิดกฎหมายหรือเป็นผีน้อยหรือไม่มี insurance ไม่มีประกันสุขภาพใดๆเลยก็จะต้องมีเงินเผื่อไว้อย่างน้อยสัก 50,000 60,000 น่าจะได้มั้ยเพราะว่า มันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายหลังคลอดใช่ไหมครับก็จะต้องซื้ออุปกรณ์ของเด็กหลายอย่าง 30,000 เนี่ยมันก็ถือว่าเยอะมากๆนะถ้าเก็บเงินจริงๆเนี่ย 30,000 1 ปีก็เก็บอาจจะเก็บไม่ได้เพราะจะต้องมีค่าเช่าบ้านค่ารถค่าประกันรถค่าซื้อนู่นนี่นั่นเนี่ยข้อดีของการที่มีลูกในอเมริกาก็เด็กเกิดมาก็เป็นสัญชาติอเมริกานะ ใช่ไหมครับสวัสดิการหลังจากนั้นลูกก็จะได้รับสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลจากอะไรของเขาเนี่ยแบบ 100% ไม่เหมือนคนที่แบบเป็นพ่อเป็นแม่นะที่เป็นผีน้อยเราก็อาจจะต้องดิ้นรนสู้ต่อไป แต่มันก็ดีเผื่ออนาคตของลูกแต่ว่าก็จะต้องนะวางแผนชีวิตครอบครัวให้ดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าว่าภรรยาผมมีประกันสุขภาพของรัฐบาลรัฐบาลเขาจ่ายให้หมด ตั้งแต่ลูกคนแรกคนที่2นะครับก็จ่ายให้หมดโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักดอลเดียวพูดง่ายๆคือต้องมีประกันสุขภาพนะ แบบ ถ้าไม่มีประกันสุขภาพก็ต้องเก็บเงินอย่างน้อย 4-5 หมื่นนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ ในโรงพยาบาลอเมริกานะครับก็จะมีเขาเรียกว่าไง ห้อง canteen ห้องแบบเหมือนห้องที่เราสามารถไปอุ่นอาหารได้ ห้องที่ไปตักน้ำร้อนเอามาดื่มได้ น้ำเย็นน้ำแข็งอะไรเงี้ยเปิดตู้เย็นปุ๊บเนี่ยที่เขาจะมี juice เขาจะมีน้ำผลไม้ เขาจะมีไอติม เขาจะมีแบบขนมอะไรเงี้ยเรากินได้หมด มีน้ำโซดา มีน้ำอะไรเงี้ยเราไปเปิดดื่มได้ รู้สึก ชอบชอบ ถ้าใครได้ไปคลอดลูกในอเมริกาก็ลองไปหาห้องนั้นดูนะ ห้องนั้นเนี่ยช่วยชีวิตผมได้เยอะเลย เพราะว่าเราไปอยู่ในโรงพยาบาล บางคนอาจจะได้อยู่2คืน อาจจะได้อยู่แบบ1คืน2คืน มีห้องนั้นเนี่ยมันก็สบายใจเราเปิดไปเอาของกิน <laughs> เข้ามากินรอ ต้องดูเด็กนะเพราะเด็กเนี่ยแรกเกิดเนี่ยก็ กินทุกๆ1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยแกก็ร้องไห้ ขี้ก็ร้องไห้ ฉี่ก็ร้องไห้ แบบไม่แบบเสียงนิดเดียวก็ไม่ได้ มันร้องไห้หมด เราก็ต้องตื่นมาอุ้มตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องเฝ้าเด็ก 24 ชั่วโมงในช่วงแรกเกิดอะไรเงี้ย ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเด็กป๋ายดอยไว้ด้วยนะครับ ไว้รอติดตามวิดีโอใหม่ ครั้งต่อไป ช่วงนี้ก็พักยาวหน่อยเพราะว่าต้องดูแล ตัวเล็ก 2 คนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ภรรยาก็นอนอยู่ เริ่มเจ็บท้องตั้งแต่เช้าละ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วของวันที่ 19 วันอังคาร นะ เนี่ยก็จะมี iPad ตรงนี้เอาไว้แปลภาษานะเราฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มันก็จะมี iPad ตัวนี้ช่วยเราในการแปลภาษากับพยาบาลนะครับ กับด็อกเตอร์กับอะไรเงี้ย เราไม่ต้องกลัวว่า จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วมาอเมริกาอยู่ห้องคลอดแล้วจะพูดกันยังไงนะเขามีตัวช่วยนะครับ นี่ตัวนี้นะ นี่ก็บริเวณรอบๆห้อง ตอนนี้ก็ รอไป
That's a tall baby.
<laughs>
Here, do you want to put this side?
Thank you.